สวัสดีค่ะ วันนี้ yaya อยู่ที่ทุ่งนา มาเป็นกำลังใจให้คุณปู่ <laughs> คุณปู่นั่งหอบนะคะ แล้วก็ข้างข้างข้างในสระนั้นจะมีปลาเราเลี้ยงปลา เลี้ยงปลา กี่พันตัวปู่
พันกว่าพันร้อยตัว
พันกว่าตัวนะคะ หลายสายพันธุ์ แล้วก็จะมีแก้วมังกร มีลูกท้อ มีมะพร้าวนะคะ แล้วก็ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นมันปลูกมันด้วย
มันเจ็ดไร่ถั่วลิสงสองไร่
ปลูกมันเจ็ดไร่นะคะถั่วลิสงอีกสองไร่ สวยๆอย่างนี้ก็ทำไร่ทำสวนเป็นนะคะ <laughs> ชอบอากาศตอนเย็นน่ะ อากาศมันดี เนี่ย ตอนนี้ตะวันใกล้จะตกดินละ ตะวันใกล้จะตกดินละ สวยค่ะ บรรยากาศตอนเย็นๆสบาย ทุ่งนา แล้วก็นั้นเราทำรั้ว เราทำรั้ว กันวัวควายมันขึ้นมา กิน อันนี้ข้าว มันแรงจัด นี่ค่ะ โดยรอบ โอเคนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย <laughs>